เราอยู่ในเกมมือถือแนว FPS นะครับ Shooter ตัวเกมสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยนะ ภาษาไทยอาจจะไม่ได้แปลครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Double kill. Triple kill.
อันนี้คือเล่นกับบอทอยู่นะ เป็นโหมดสอนเล่นนะครับ เราสามารถเก็บปืนของคนอื่นได้ไหมนี่ก็จะเป็นโหมดการเล่นนะครับ สามารถเล่นกับผู้เล่นอื่นได้ แล้วก็สร้างห้องส่วนตัวได้นะ ใครที่จะเล่นกับเพื่อนนะครับ มีโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ สอง วี สอง Deathmatch นะครับ แล้วก็ Deathmatch แบบเดี่ยวนะ ดังกล้องนะครับ อันนี้คือไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน แล้วก็เรียกดูนะ ถ้าไหนที่เราเล่นได้เนี่ย มันจะเป็นภาพสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ นึกถึงเกมเกมหนึ่งเหมือนกันนะเล่นแบบระเบิดระเบิดถ้าอยากให้ตายไวๆเนี่ย เราต้องเล็งเองไปที่หัวนะ
Headshot.
Double kill. Headshot. Triple kill. Mega kill.
เดี๋ยวลองไปดูโหมดอื่นกันนะครับ คลังอาวุธเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดแล้วก็ใส่ skin ได้นะ ร้านค้าก็จะขายพวก เหมือนเป็นกล่องสุ่มนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นห้องเนาะ อ่า คำว่าเรียกดูเนี่ยมันจะเป็น คนที่ผู้เล่นนะ ผู้เล่นอื่นเขาสร้างห้องไว้นะครับ เราสามารถเข้าไปร่วมได้ แล้วก็จะบอกโหมดนะว่าจะเป็นโหมดไหนนะครับ ยืนสู้เลย เมื่อกี้เห็นแวบๆแถวนี้คนหนึ่ง
Double kill. Headshot. Headshot.
Double kill. Double kill. Headshot.
เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปบวกก็ได้นะครับ เน้น <laughs> ยืนยิงแบบอันนี้ก็ได้เนี่ย กระสุนหมดอีก ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า